อันนี้ครับโกโก้เฉาก๊วยครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนทำโกโก้เฉาก๊วย สูตรนี้เป็นสูตร ห้า ลิตรนะครับทำขายได้เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะสอนวิธีการทำซอส brown sugar ด้วยนะครับ ไปดูในคลิปนี้ครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มจากเตรียมซอส brown sugar ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับ ใส่ไปเลย จากนั้นนะครับก็ ใส่น้ำสะอาดลงไปครับ จุดเตาเลยครับ เราก็จะคนไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ไหม้ก้นหม้อนะครับ เราก็จะตั้งไฟนะครับ แล้วก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำตาลทรายแดงละลายดีนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ น้ำตาลทรายแดงที่เราต้มอยู่นะครับ เดือดแล้ว ผมจะเบาไฟครับ ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะครับ แล้วเราก็จะทำการเคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำตาลทรายแดงเรามีความเหนียวข้นนะครับ เวลาที่ตัวซอสของเรานะครับ เย็นตัวเนี่ยเขาจะมีความข้นขึ้นนะครับ เขาจะมีความหนืดขึ้นเนาะ จะสังเกตว่าเนี่ยเวลาผมตักน้ำซอสนะครับ น้ำซอสจะเริ่มมีความหนืดเห็นไหมฮะ จะไม่เหลวๆเหมือนกับตอนที่เราใส่น้ำผสมไปตอนแรกนะครับ ผมเอาความข้นประมาณนี้นะครับ ดูนะให้ดู เพราะเดี๋ยวพอเย็นแล้วมันจะหนืดกว่านี้อีกนะครับ เนี่ยดูลักษณะการไหลในช้อนก็ได้นะครับ เห็นไหมฮะว่ามีความหนืดแล้วนะครับ ในขั้นตอนนี้ ผมจะทำการบีบมะนาวลงไปนะครับ ผมผ่ามาซีกนึงนะครับ แล้วก็บีบลงไปเลยฮะ ไม่ต้องหมดนะครับ บีบไปประมาณนี้ คือประมาณสักครึ่งช้อนชานะครับ คนให้เข้ากัน น้ำมะนาวจะช่วยให้น้ำเชื่อมหรือว่าซอสบราวน์ชูการ์ของเราเนี่ยไม่ตกผลึกนะครับ ปิดเตาเลยครับ พักไว้ให้เย็น เฉาก๊วยนะครับที่ซื้อมาจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ประมาณกิโลนึงตก สามสิบ บาท ก็แต่ละแต่ละสถานที่อาจจะราคาต่างกันไปนะครับ ก็เดี๋ยวเวลาผมคำนวณต้นทุนผมจะคำนวณต้นทุนจากราคาที่ผมซื้อมานะครับ ก็จะเป็นก้อนลักษณะนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาทำการตัดนะครับ ผมจะใช้เป็นมีดหยักแบบนี้นะครับในการตัดนะครับ มองไม่เห็นนะครับก็นี่ ก็ให้ นะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ถ้าเกิดชิ้นโตไปนะครับเราตัดให้เล็กลงได้นะครับเพราะเดี๋ยวเราเสิร์ฟในแก้วนะครับก็ถ้าชิ้นโตมากเนี่ยก็ อาจจะทานไม่สะดวกด้วยนะครับชิ้นสักประมาณนี้ได้ประมาณนี้กำลังสวยนะครับ ต่อไปเราจะมาเตรียมในส่วนของน้ำโกโก้นะครับ ผมก็จะใส่ผงโกโก้ลงไปครับ ความเข้มข้นของน้ำโกโก้ขึ้นอยู่กับความต้องการของเราเลยนะครับว่าเราอยากจะได้ความเข้มข้นขนาดไหนนะครับแต่สำหรับเมนูนี้เนี่ยแนะนำว่าให้เป็นความเข้มข้นกลางๆนะครับเพราะว่าเราจะมีในส่วนของ brown sugar ซึ่งเป็นสีเข้มนะครับถ้าเกิดสมมติโกโก้เราสีไม่เข้มมากเนี่ยมันก็จะตัดกันสวยนะครับอ่า อันนี้ผมก็จะคนให้ผงโกโก้ละลายดีนะครับ โอเค สูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่ผมใช้น้ำห้าลิตรนะครับ ละลายดีแล้วนะครับ ใส่น้ำตาลทรายลงไปครับ คนให้น้ำตาลทรายละลายครับ ความหวานนะครับ ปรับได้ตามความต้องการนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะเรามีซอสบราวน์ชูการ์ด้วยนะครับซึ่งมีความหวานอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้น ในส่วนของตัวน้ำโกโก้ของเราเนี่ยอาจจะต้องไม่หวานมากเกินไปนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ใส่ฟอลคอนข้นหวานลงไปเลยครับ ปกติ วัตถุดิบที่มันเป็นความข้นที่อยู่ในแพคเกจจิ้งแบบนี้จะมีค่ายิวค่อนข้างต่ำนะครับวิธีการคือเราก็หาแผ่นเรียบๆอะไรก็ได้นะครับมาขูดเลยครับ ขูดให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อจะเอาวัตถุดิบที่มันค้างอยู่ในถุงออกมา เราก็จะสามารถนำวัตถุดิบที่ค้างอยู่ในถุงแบบนี้ออกมาได้อีกเยอะพอสมควรเลยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้เราต้องสอนพนักงานนะคือยังไงก็ได้รีดออกมาให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ไม่งั้นคือต้นทุนเราจะสูงมากๆเพราะว่าค่ายิวของวัตถุดิบแต่ละตัวมันต่ำนะครับขูดให้หมดนะครับ ฟอลคอนข้นหวานที่ผมใช้นะครับจะเป็นตัวนี้ครับช่วยเพิ่มความหอมหวานมันอร่อยให้กับโกโก้ของเรานะครับ ต่อไปผมก็ใส่ข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนเอ็กซ์ตร้านะครับตัวนี้เขาทำมาเพื่อเครื่องดื่มโดยเฉพาะนะครับช่วยเพิ่มความหอมมันอร่อยแต่ไม่กลบกลิ่นของชากาแฟหรือโกโก้ที่เราทำนะครับ ใส่ไปเลย จากนั้นนะครับก็คนทุกอย่างให้เข้ากันครับ สีสวยเลย เดี๋ยวเรารอให้เดือดนะครับ ตอนนี้น้ำโกโก้ของเราก็เดือดดีแล้วนะครับเราก็ปิดเตาเลยครับเดี๋ยวเรายกลงพักไว้ให้เย็นนะครับแล้วก็เตรียมเสิร์ฟเตรียมขายลูกค้าได้เลยนะครับ ต่อไปเราจะมาเตรียมเสิร์ฟลูกค้าแล้วนะครับเวลาลูกค้าสั่ง โกโก้เฉาก๊วยนะครับ เราก็จะทำการตกแต่งแก้วก่อนนะครับด้วยอันนี้จะเป็นซอส brown sugar ของเรานะครับเราก็ทำการละเลงซอส brown sugar ของเรานะครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปใส่น้ำแข็งครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโกโก้เฉาก๊วยของเรานะครับเดี๋ยวขอชิมก่อนนะ อืมโกโก้มีความหวานกำลังดีนะครับมีความหอมมันสำหรับแก้วนี้นะครับผมใช้นี่ครับ ข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนเอ็กซ์ตร้านะครับให้สังเกตง่ายๆเลยนะครับนี่คำว่า Extra ตรงนี้นะครับตัวนี้เนี่ยเขาทำมาเพื่อเครื่องดื่มโดยเฉพาะนะช่วยเพิ่มความหอมมันอร่อยแต่ไม่กลบกลิ่นชากาแฟหรือเครื่องดื่มที่เราทำนะครับโดยเฉพาะโกโก้เนี่ยกลิ่นหอมของโกโก้ยังมีอยู่เยอะเลยนะครับแต่ว่ามีความหอมมันมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เราเพิ่มความหวานด้วยนี่ครับฟอลคอนข้นหวานนะครับตัวนี้นี่ให้ความหอมมันอร่อยเสริมกันครับสองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปคำนวณต้นทุนให้ดูว่าโกโก้เฉาก๊วยสูตรนี้เนี่ยต้นทุนต่อแก้วเท่าไหร่แล้วเราจะขายเท่าไหร่ดีครับแต่บอกเลยนะครับสูตรนี้ทำง่ายมากๆแล้วก็อร่อยมากๆด้วยหลังจากที่ดูวิธีการทำโกโก้เฉาก๊วย brown sugar ไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะคำนวณต้นทุนให้ดูผมคำนวณต้นทุนเป็นสองตารางนะครับตารางแรกก็คือเป็นซอส brown sugar นะครับส่วนตารางที่สองก็จะเป็นในส่วนของโกโก้เฉาก๊วย brown sugar ที่เราเสิร์ฟเป็นแก้วแล้วนะ อ่ะมาดูตารางแรกกันก่อนนะครับวัตถุดิบที่ใช้ในการทำซอส brown sugar นะครับในคลิปนี้นะก็จะมีน้ำสะอาดน้ำตาลทรายแดงแล้วก็มะนาวซีกหนึ่งนะครับ สูตรนี้เนี่ยทำมาแล้วผมชั่งน้ำหนักได้ประมาณ สองร้อยแปดสิบเอ็ด กรัมนะครับใช้เงินไป สิบหกบาทเก้าสิบ เดี๋ยวเราจะนำตัวเลขสองตัวนี้นะครับไปใส่ในตารางของโกโก้เฉาก๊วย brown sugar นะครับต่อไปเรามาคำนวณในส่วนของโกโก้เฉาก๊วย brown sugar นะครับสูตรในคลิปนี้นะครับทำได้ประมาณ สามสิบสาม แก้วนะครับตัวเลขเมื่อกี้ในซอส brown sugar ผมมาใส่ตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะมีน้ำแข็งด้วยนะแล้วก็แก้วเนี่ยผมใช้เป็นแก้วแคปซูลขนาด ยี่สิบ ออนซ์นะครับแล้วก็เป็นหลอดจัมโบ้ยี่สิบสอง เซนนะครับ หลังจากที่คำนวณมาแล้วนะทำได้ประมาณ สามสิบสาม แก้วต้นทุนต่อแก้วอยู่ที่ สิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบสาม สตางค์ มาดูราคาขายครับ สมมุติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ ยี่สิบสามบาทสี่สิบเจ็ด สตางค์ ผมขายราคาแบบตลาดเลยนะ ยี่สิบห้า บาท จะได้กำไรต่อแก้วอยู่ที่ สิบสามบาทยี่สิบเจ็ด สตางค์ ต้องบอกว่าเมนูนี้น่าสนใจมากครับ น่าทำขายเนื่องจากด้วยรูปร่างหน้าตาน่าทานมากๆเลยนะ เราเห็นแล้วก็รู้สึกน่าสนใจละ มีลวดลายของ brown sugar ที่ขอบขอบแก้วด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเฉาก๊วยด้วยนะ ก็รสชาติอร่อยครับ ทำง่าย ลองนำไปฝึกทำดูแล้วก็ลองขายดูนะครับ เมนูนี้ขายตลาดนัดได้ครับ